น้ำดื่ม 350 ซีซี แป้งถั่วลูกไก่ 100 กรัม ส่วนผสมให้เข้ากัน เทส่วนผสมลงในชาม เติมข้าวโอ๊ตหยาบ 50 กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตั้งไฟกระทะร้อนเติมน้ำมันมะพร้าวลงไป กระทะร้อนแล้วเทส่วนผสมลงไป คนเพื่อขึ้นรูป เข้าอบไฟ 190 30 นาที สวัสดีครับเพื่อน มาดูนะครับ อาหารไดเอทอาชัยวันนี้นะ เหมือนเดิมนะครับ สามพิฆาต อันนี้รวมเรียบร้อยเป็นสามพิฆาตแล้วนะครับ น้ำคลอโรฟิลล์ แล้วก็วันนี้เรายังมีกับข้าวเก่าที่เหลืออยู่นะครับ วันนี้ยิ่งอร่อยนะครับ ไตปลาวีแกน แกงไตปลาวีแกนอร่อยเพิ่มขึ้น เสริมด้วยผลไม้นะครับ กล้วยน้ำว้า 2 ส้ม 2 นะครับ แล้ววันนี้ก็มีเต้าหู้รวนใส่กับถั่วและญี่ปุ่นนะครับ ประกอบไปด้วยมะเขือเทศแล้วก็ผักต่างๆนะครับ นี่ครับสำคัญเลย นี่เราใช้เป็นแผ่นแป้งเหมือนขนมปังนะครับ หรือเหมือนจาปาตีอินเดียนะครับ อันนี้เอามากินกับกับข้าวได้เลยนะครับ ได้ทุกอย่าง จะกินกับผัดกะเพรา กินกับแกง กินกับอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งอาชัยให้สูตรไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ เป็นคลิปสั้น